สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง MineArea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ แอดไมค์จะมาคุยกับทุกคนว่าทำไมช่วงนี้ในช่องแอดไมค์ถึงลงคลิปแค่สัปดาห์ละครั้ง ไม่ใช่สัปดาห์ละ สอง ครั้งนะครับ คือตอนนี้แอดไมค์ให้แอดหนึ่งทำตัดต่อกับคิด content แต่เสียงกับคนที่เช็คสคริปต์ยังคงเป็นแอดไมค์อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงงานก็สนุกแล้วก็มีคุณภาพแน่นอน ส่วนแอดไมค์ไปลองใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า After Effects คือแอดไมค์อายุ สามสิบ กว่าแล้วครับ สามสิบสอง หรือ สามสิบสาม นี่แหละ ตั้งแต่เล็กจนโตนะแอดไมค์ดูแต่การ์ตูน อย่างการ์ตูนรุ่นใหม่ๆแอดไมค์ก็ดูนะครับ อย่างพวกไยบะ Attack on Titan แล้วก็อีกมากมายบาบาบาเลย แล้วด้วยความที่แอดไมค์ชอบงาน สอง ดี มากๆ แอดไมค์มีความใฝ่ฝันอยากจะทำพวกงานอนิเมะ งานแอนิเมชันทำเกม สอง ดี แล้วพอแอดไมค์เสพงานเยอะๆเข้าแอดไมค์เลยอยากทำเองบ้างครับ แต่ว่าแอดไมค์ทุนต่ำ งานมันก็อาจจะไม่ดีเท่า คือมันไม่มีทางดีเท่าอยู่แล้วแหละ ก็ทำเท่าที่แอดไมค์จะทำไหวนะครับ อันนี้คืองานที่แอดไมค์ยังไม่ได้ใส่เสียงนะ ส่วนภาพต้นฉบับจะเป็นประมาณนี้ครับ วิธีการทำขั้นแรกนะแอดไมค์ต้องเอารูปต่างๆใน comic เนี่ยเข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop ครับ ตอนแรกแอดไมค์ก็คิดว่างานของแอดไมค์มันน่าจะไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าใน Photoshop มันมี เอ ไอ คอยช่วย แต่สิ่งที่แอดไมค์คิดมันก็ถูกเพียงครึ่งเดียวครับ คือโอเคแหละ โปรแกรม เอ ไอ จาก Photoshop มันแยก Object ต่างๆได้ดีประมาณหนึ่งครับ แต่มันก็ไม่ดีเท่าสายตาคน ถ้าสีบางสีขอบบางขอบมันใกล้กันมากๆ มันแยกไม่ออกครับ แอดไมค์เลยเลือกใช้คัดมือ ซึ่งกินเวลาที่นานมากๆ แล้วแอดไมค์ก็ต้องคัดแบบนี้กับหลายๆรูปแล้วก็หลายๆ Object เลยครับ แต่ทำแค่นี้มันก็ยังไม่จบนะ คุณจะเห็นว่าใน comic อ่ะมันชอบมีตัวอักษรหรือว่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆ แอดไมค์อ่ะต้องมาลบพวกนี้ออกครับ ซึ่งตรงเนี้ยโอเค เอ ไอ ทำได้ดีใช้ได้ครับ หรือถ้าไม่ดีมันยังมีเครื่องมือที่ชื่อว่า Clone Stamp ในการช่วยเรา คือมันจะ Copy จากอีกจุดหนึ่ง แล้วก็มา Copy เติมในอีกจุดหนึ่งครับ เลยทำให้ภาพอ่ะมันดูเนียนๆ ซึ่งเราต้องทำสิ่งนี้กับภาพพื้นหลังด้วยนะ ไม่งั้นเวลาตัวละครขยับ มันจะได้ดูมีฉากที่ด้านหลังไม่โบโบอ่ะ ทีนี้แอดไมค์อยากมันยิ่งขึ้น อยากให้ภาพมันดูดีดูสวยยิ่งขึ้นนะครับ แอดไมค์เลยโยนภาพเหล่านี้เข้าไปในโปรแกรมที่ชื่อว่า After Effects เพื่อเล่นกล้อง งานที่คุณเห็นนะเป็นภาพที่แอดไมค์ทำเสร็จแล้ว แต่ปัญหาต่อมาก็คือเสียงพากย์ตัวละครครับ แอดไมค์พยายามหาเสียงพากย์หลายๆเสียงแล้วนะ ไม่ว่าจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หรือว่ารวมถึงตัวแอดไมค์เองนะ แต่เสียงพากย์แอดไมค์รู้สึกว่ามันยังไม่เข้ากับตัวละครนะครับ คือแอดไมค์ก็พากย์ได้ไม่ดีนะ งานพากย์เนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายเลย หวัดดีผมคลินต์จะเป็นไรไหมถ้าผมขอคุยกับคุณ แต่แอดไมล์สัญญาว่าทุกคนน่ะจะได้ดูงานเร็วๆนี้นะ คือแอดไมล์จะพยายามทำให้ดีที่สุดในสเกลที่แอดไมล์ทำได้นะครับ หรือว่าเสียงพากย์ต่อให้ยังไม่ดีมาก แต่แอดไมล์พอที่จะหาอะไรที่มันดีที่สุดได้ แอดไมล์ก็จะใส่เข้ามาแล้วปล่อยคลิปในทันทีเลย ทุกคนจะเห็นว่าภาพบางภาพหรือว่าฉากบางฉากอ่ะมันดูไม่ชัดถูกไหมครับ คือคอมแอดไมล์มันไม่ไหว พอแอดไมล์พยายาม upscale ภาพอ่ะโปรแกรมมันจะค้างหรือว่ามัน crash ไปเลยครับ ไว้แอดไมล์จะหาวิธีทำให้ภาพอ่ะมันชัดยิ่งขึ้นนะ อย่างแรกเลยคือแอดไมล์ต้องซื้อ เอส เอส ดี ครับ แล้วต้องหนึ่งเทราไบต์ด้วยนะ เพราะระหว่างที่ใช้โปรแกรมอ่ะมันจะกินไดรฟ์ C เยอะมากๆ ทำให้แอดไมล์ทำงานสเกลใหญ่ๆไม่ค่อยได้ ไว้เดี๋ยวแอดไมล์ซื้อ เอส เอส ดี เพิ่มภาพมันจะดีกว่านี้แน่นอนครับ แอดไมล์สัญญา แล้ว comic ที่คุณเห็นอ่ะมาจากเรื่อง ยี่สิบแปด Week นะ มันจะพูดถึงตัวละครหลักที่ชื่อเซลีนาก็คือผู้หญิงผิวสีในหนังนั่นแหละ เขาเล่าเรื่องราวต่อจากนั้นนะครับ เดี๋ยวแอดไมล์อ่ะพยายามทำให้เสร็จเลย คือแอดไมล์รู้เนื้อเรื่ององค์ประกอบใน comic เรียบร้อยแล้วครับ มันเหลือแต่งานภาพงานเสียงนี่แหละที่ยังไม่เสร็จ แอดไมล์จะรีบทำให้เสร็จในเร็ววัน สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากให้กำลังใจแอดไมล์นะครับ สามารถกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง หรือว่าจะสมัครสมาชิกกด donate กันได้ เพราะงานตัวนี้ไม่ใช่งานที่ง่ายเลย มันเป็นงานที่กินเวลามากๆครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ